ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Bikertalk นะครับอยู่กับผมโพลีอีกแล้วนะครับ ในช่วงนี้นะฮะแน่นอนแหละว่ารถที่เป็นที่น่าจับตามากที่สุดนะครับในคลาสไม่เกิน 300 cc นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นเจ้า ZX25R นะครับเจ้าปีศาจน้อยนะครับ4สูบเรียง 250 cc ที่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหใครไปมอเตอร์โชว์ก็ไปแวะไปเวียนแต่บูธ kawasaki ตรงตัวรถ ZX25R นะครับทำเอา Ninja 650 ทำเอาโอ้โหรุ่นอื่นๆนี่หมองไปเลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาพูดถึงตัวรถ ZX25R อย่างเดียวนะครับวันนี้จะเป็นคลิปที่ ผมเนี่ยจะเอาสเปคนะครับของนะฮะมวยที่ค่อนข้างจะสูสีกันนะครับแต่มันไม่ใช่ CBR 250 RR จริงๆผมควรจะเทียบกับ CBR 250 RR เพราะว่ามันเป็นรถแบบรถRacing Replica เหมือนกันนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย จะเอามาเทียบกับรถใน พิกัดนะครับใกล้เคียงกันและก็เป็นค่ายเดียวกันนะครับเป็นพี่น้องกันนะฮะอย่าง Ninja 400 นั่นเองนะครับเพราะว่า ราคาเนี่ยเอาจริงๆบางคนคิดว่าเฮ้ย Ninja 400 มันก็ถูกกว่านะแน่นอนครับมันถูกกว่านะครับแต่ว่า ถ้าพูดถึงนะครับเอา2ตัวนี้เนี่ยมาเทียบกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสเปคนะฮะวันนี้จะเอาสเปคแบบละเอียดยิบเนี่ยมาเทียบกันนะครับว่าเฮ้ย ไอที่มันถูกเนี่ยกับ ZX25R ที่มันจ่ายแพงขึ้นเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่ามันคุ้มเงินที่จะเสียมากน้อยแค่ไหนนะครับบางคนเฮ้ยอยากจะอัพจาก150อ่ะหรือเป็นมือใหม่อ่ะอยากจะมาจับ Ninja 400 แต่โผแบบเห็น ZX25R แล้ว มันน่าโดนนะมันเย้ายวนใจเหลือเกินนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะลองเปรียบเทียบสเปคดูนะครับเพื่อนๆก็ลองวิเคราะห์ตามกันไปดูเนาะใครที่กำลังอยากจะได้ตัวรถนะครับ และอยากเปรียบเทียบระหว่าง2คันนี้ก็ฟังไปพร้อมๆกันนะครับก่อนอื่นเลยนะขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า ตัวรถ Ninja ZX25R เนี่ยยังไม่ได้ออกมาโลดแล่นในถนนประเทศไทยนะครับคือตอนนี้เขารับเปิดจองนะครับก็คือรับจองนั่นแหละนะฮะจะได้มาโลดแล่นในเดือนสิงหาคมโดยประมาณนะครับ ส่วน Ninja 400 ก็นะเราก็เห็นกันเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับเป็นรถ ที่ยอดฮิตมากๆเลยนะเพราะว่า ทั้งด้าน CC ทั้งด้านรูปลักษณ์นะครับก็ค่อนข้างที่จะโดนใจนะฮะคนใช้มอเตอร์ไซค์ชาวไทยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาเริ่มเปรียบเทียบกันก่อนเลยนะครับผมเนี่ยจะมีตารางให้นะฮะ ซึ่งตารางนี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นหัวข้อต่างๆนานานะครับแล้วก็จะเปรียบเทียบกันไปนะระหว่าง2รุ่นนี้ โอเค เรามาเริ่มกันที่ หัวข้อแรกนะครับ เครื่องยนต์นะฮะ เครื่องยนต์เนี่ย Ninja 400 จะเป็นเครื่องยนต์ 2 สูบนะครับ Parallel Twin นะฮะ 400 cc นะครับ 4 จังหวะนั่นเอง ส่วน ZX25R นะครับ แน่นอนนะฮะ 4 สูบเรียง 250 cc นะครับ เป็นแบบ 4 จังหวะเหมือนกันเนาะ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์แบบ 6 สปีดเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ ทีนี้ระบบระบายความร้อนนะฮะ ทั้ง 2 คันนี้ก็มีคล้ายๆกันนะครับ ก็คือมีเหมือนกันนั่นแหละคือเป็นระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ หรือแบบมีหม้อน้ำนั่นเองนะฮะ ก็เป็นปกติของรถคลาสนี้นะครับ ที่ต้องมีการระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ ทีนี้คลัตช์นะฮะ คลัตช์เนี่ยทั้งคู่เป็นแบบเปียกนะครับ แล้วก็มีระบบ slipper clutch มาให้เนาะ kawasaki เนี่ยไม่ต้องพูดนะครับ เพราะว่าเขาแบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าเขามี slipper clutch มาให้อยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่สมัย Ninja 300 เลยนะครับ โอเค หัวข้อต่อมานะฮะ หัวข้อต่อมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของกระบอกสูบนะครับ คูณช่วงชักนั่นเองนะครับ ของ Ninja 400 เนี่ยจะมีขนาดนะครับ 70 มิลลิเมตรนะครับ คูณ 51.8 มิลลิเมตรนะฮะ ส่วน Ninja 400 นะครับ 50 มิลลิเมตรนะฮะ คูณกับ 31.8 มิลลิเมตร แน่นอนแหละ 4 สูบเรียงนะครับ พวกลูกทรงลูกสูบมันก็ต้องเล็กกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ก็สังเกตได้ว่า ZX25R เนี่ยช่วงชักเขาจะน้อยนะฮะ เพราะว่าเป็นรถชักสั้นนะครับ จะสามารถรีดรอบเครื่องได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ส่วน Ninja ก็เป็นลูกโตกว่านะครับ 20 มิลนะ แล้วก็ชักยาวกว่านะครับ ก็จะเน้นในทางเรื่องของแรงบิดนะฮะ แรงบิดเนี่ยเห็นผลแน่นอนนะครับ ระบบวาล์วนะครับ Ninja 400 เนี่ยเป็น Double Overhead Camshaft นะครับ 8 วาล์วด้วยกันเนาะ สูบละ 4 นะครับ ส่วน Ninja ZX25R นะครับ ก็จะเป็นนะฮะ Double Overhead Camshaft นะครับ 16 วาล์วนะก็ตามสไตล์รถนะครับ 4 สูบ อัตราส่วนกำลังอัดนะครับ 2 คันนี้เนี่ยจะมีอัตราส่วนกำลังอัดที่พอๆกันนะครับ 11 นะฮะ 11.5 ต่อ 1 นะครับ ระบบจ่ายน้ำมันแน่นอนเป็นแบบหัวฉีดนะครับ ตามสไตล์รถสมัยใหม่นะฮะ เหมือนกันทั้งคู่เนาะ โอเค ทีนี้มาที่ด้านความจุถังน้ำมันนะครับ Ninja 400 เนี่ยจะสามารถจุถังน้ำมันได้ 14 ลิตรนะครับ เพราะว่าเขาเป็นรถเน้นใช้งานในเมืองนะครับ เน้นใช้งานทั่วไปนะฮะ ส่วน Ninja ZX25R ก็จะเยอะกว่านะครับ 1 ลิตร ก็คือ 15 ลิตร นั่นเองนะครับ ก็เอาไว้เผื่อลงสนามได้ด้วยนะฮะ จะได้วิ่งได้หลายๆรอบนะครับ น้ำหนักรวมนะฮะของตัวรถนะครับ Ninja 400 จะเบากว่าโดยอยู่ที่ 169 กิโลกรัมเท่านั้น ส่วน ZX25R จะอยู่ที่ 184 กิโลกรัมนะครับ ก็นั่นแหละตามสไตล์เนาะก็เครื่องมันก็หนักกว่านะครับ ออปชันต่างๆ นานามันมีมากกว่านะครับ ก็จะทำให้มันหนักกว่านั่นเองนะฮะใครที่ใช้งานในเมืองก็อาจจะต้องคิดนิดนึงนะครับ แต่ว่าพูดตามตรงนะครับว่า ZX25R เนี่ย รถไม่สูงแฮนด์ไม่หมอบมากนะครับ ท้ายไม่โด่งจนเกินไปนะครับ คือขี่ง่ายอยู่นะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ขี่ง่าย ทีนี้มาดูที่แรงบิดนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นส่วนที่แตกต่างกันค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ แรงบิดนะฮะของ Ninja 400เนี่ยอยู่ที่ 38 นิวตันเมตรที่ 8,000 รอบนั่นเองนะครับ ก็คือ ในช่วงของรอบเครื่องยนต์เนี่ย พอถึง 8,000 รอบนะฮะ Ninja 400 สามารถปลดปล่อยแรงบิดได้สูงสุดเนี่ยที่ 8,000 รอบก็คือมาไวนั่นเองนะครับ ส่วน ZX25R นะครับ แรงบิดจะอยู่ที่ 21.9 นิวตันเมตรนะครับ โดยมาที่ 13,500 รอบนะครับ เห็นมันต่างกันแค่หลัก 10 นะครับ แต่จริงๆมันก็พอจะรู้สึกได้อยู่ พอสมควรเลยนะครับ แล้ว ZX25R มาที่รอบ 13,000 รอบนะครับ ต่างกัน 5,000 รอบเลยทีเดียวก็คือรอบเครื่องเนี่ยต้องลากไปถึง 13,500 รอบก่อนนะครับ แรงบิดถึงจะมาสูงสุดนั่นเองนะฮะในเกียร์ต่ำก็อาจจะมาไวหน่อยนะครับ แต่ในเกียร์สูงก็อาจจะต้อง เค้นกันนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ แรงม้านะครับ แรงม้าเนี่ยสองคันนี้มีเท่ากัน แต่ มาในรอบที่ต่างกันนะครับ Ninja 400 มาในรอบที่ 10,000 รอบนะครับ จะสามารถปลดปล่อยแรงม้าได้สูงสุดเลย 45 ตัว ส่วน ZX25R นะครับ มี 45 แรงม้านะครับ โดยอยู่ที่ 14,500 รอบนะครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ย เห็นเขาบอกว่าจะสามารถปลดล็อกแรงม้าได้ไป 50 แรงม้าก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูตอนรถคันจริงๆออกมาก่อนนะว่าเราจะสามารถปลดล็อกแรงม้าได้ไหมนะครับ แต่เห็นเขาบอกว่าน่าจะทำได้นะครับ ทีนี้รอบเครื่องยนต์นะครับ Ninja 400 เนี่ยจะมีรอบเครื่องแบบตัดนะฮะแบบรอบตัด redline อยู่ที่ 12,000 รอบเท่านั้นนะครับ ก็ตามสไตล์รถใช้งานในเมืองนะฮะ รอบไม่ต้องเน้นอะไรให้มันเยอะนะครับ ไม่ต้องเค้นคันเร่งนานนะครับ เน้นบิด ออกไปอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเวลาจะซอกแซกหรือเวลาจะแซงเนี่ยก็สามารถแบบว่าแซงได้ง่ายกว่ารถที่มีรอบสูงนะครับ ไม่ต้องรอรอบ ทีนี้ ZX25R นะครับ จะสามารถลากรอบได้จนถึง redline อยู่ที่ 17,000 รอบเลยทีเดียว ก็มากกว่าต้อง 5,000 รอบนะครับ แต่ก็ต้องทำใจนิดนึงนะฮะสองคันนี้คือถ้าพูดถึงอัตรากำลัง คันเร่งเนี่ยเวลาเราจะเร่งแซงหรืออะไรเนี่ยแน่นอนแหละว่า Ninja 400 จะทำได้ดีกว่านะครับ อย่างเมื่อกี้ที่บอกไปว่า นิวไอแรงบิดเนี่ยของ Ninja 400 จะมาในรอบที่ต่ำกว่านะก็สามารถปลดปล่อยพลังนะครับได้ไวกว่านั่นเองนะครับ Ninja ZX25R ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งนะฮะ โอเค ทีนี้ ABS นะครับ ระบบเบรกเนาะ Ninja 400 นะครับ กับ ZX25R ก็มีด้วยกันทั้งคู่นะแต่ว่า ZX25R รู้สึกว่าจะสามารถปิดเปิดได้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่น่าจะปิดเปิดได้นะฮะ แต่ก็มีเหมือนกันทั้งคู่นะครับ หน้าหลังเลยนะลืมพูดไปว่ามีหน้าหลังนะฮะ ระบบกันสะเทือนหน้านะครับ Ninja 400 จะเป็นโช้คอัพแบบ telescopic นะครับ ขนาดแกนนะฮะ 41 มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าใหญ่ใช้ได้อยู่นะครับกับโช้คนะฮะ ทีนี้ในของ ZX25R นะครับ จะมีโช้คที่เหนือกว่าอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ ไม่หน่อยแหละ จริงๆ มันก็มีออปชันที่มันดีกว่าโช้ค telescopic หลายๆ อย่างนะครับ ZX25R นะครับให้โช้คแบบ invert fork นะฮะหรือโช้ค upside down นั่นเองนะครับ ขนาดแกนเนี่ยอยู่ที่ 37มิลลิเมตรนะครับ เล็กกว่า Ninja 400 แต่ว่าแน่นอนการซับแรงนะครับ การแบบว่าเราจะขับรถสาดโค้งไปเนี่ยแน่นอนของ ZX25R ได้เปรียบกว่านะครับ แล้วก็การไอเวลาแบบว่าสะเทือนเนี้ยคือโช้ค telescopic เนี่ยมันจะตัวรถเราจะยุบลงไปหาล้อนะครับ แต่ถ้าเป็น upside down นะครับ ตัวล้อมันจะยุบขึ้นมาหารถนะฮะ ทีนี้ระบบกันสะเทือนหลังนะครับ ทั้ง 2 คันนี้เป็น monoshock นะฮะ monoshock up นะครับ แบบแก๊สเหมือนกันก็คือมี sub tank นะครับ แต่ว่าเจ้า ZX25R เนี่ยจะเป็นการวางตำแหน่งโช้คแบบ horizontal backlink นะครับ หรือเป็นโช้คที่แบบว่าวางแนวนอนนะครับ แน่นอนแหละ สไตล์สปอร์ตก็วางแนวนอนก็จะมีfeeling การขับที่เร้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้มาที่จานเบรกหน้านะฮะ จานเบรกหน้าเนี่ยทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ninja 400 หรือ ZX25R นะครับ เป็นจานแบบเดี่ยวทั้งคู่นะครับ โดย Ninja 400เนี่ยจะเป็นแบบ Single Semi Floating นะครับ ขนาดจานเนี่ย 310มิลลิเมตรนะครับ ส่วน Ninja ZX25R ก็จะเป็น Dual Semi Floating นะครับ ขนาด 310มิลลิเมตรเท่ากัน แต่ว่าจานของ Ninja ZX25R เนี่ยจะเป็นจานแบบกลมนะครับ จะไม่ใช่จานแบบคลื่นเหมือน Ninja 400 นะครับ เพราะว่าตัว ZX25R เนี่ยมันเป็นสเปคสนามแข่งนะครับ จานที่เป็นแบบกลมเนี่ยมันจะสามารถจับนะครับ จับได้ดีกว่าแบบคลื่นนะครับ แต่ว่าการสะสมความร้อนก็อาจจะมีเยอะกว่าแบบคลื่นนิดหน่อยนะครับ ปั๊มเบรกหน้านะครับ Ninja 400 นะครับ เป็นเบรก 2 pot แบบ Axle Mount นะครับ ก็จะด้อยกว่าของ ZX25R ZX25R เนี่ยจะเป็นเบรกแบบ monoblock 4 pot แบบ Radial Mount นะครับ ก็คือ Radial Mount เนี่ยจะมีความขึ้นชื่อเรื่องการคงทนในการบิดงอตัวมากกว่าแบบ Axial Mount นะครับ แบบขับมาเร็วๆอย่างเงี้ย แล้วเราเบรกนะครับ เบรกเพื่อจะเข้าโค้ง หรือเบรกกระทันหันเนี่ย ปั๊มแบบ Radial Mount จะสามารถ รองรับนะครับ แรงบิดได้มากกว่า แบบหมายถึงแรงบิดตัวของเบรกอะเวลาจับแบบจับกระทันหันนะครับ จานเบรกหลังนะครับ เป็นแบบซิงเกิลทั้งคู่เลยนะครับ โดย Ninja 400 กับ ZX 25R เนี่ยก็จะมีขนาดจาน 210 มิลลิเมตรเท่ากันนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมแหละนะฮะ ZX 25R ก็จะเป็นจานแบบกลมนะครับ ส่วน Ninja 400 ก็จะเป็นจานแบบคลื่นนะฮะ ปั๊มเบรกหลังนะครับ อันนี้ Ninja 400 รู้สึกว่าจะเหนือกว่านะครับ เป็นเบรกแบบ 2 pot นะฮะ ส่วน ZX 25R จะเป็นเบรกแบบ 1 pot นั่นเองนะครับ มาที่ขนาดยางนะครับ ขนาดยางเนี่ย ต้องพูดว่ามันเหมือนแทบจะยกมาใส่กันเลยนะครับ เพราะว่ามีขนาดเท่ากันเลยนะ ขนาดยางหน้าเนี่ยจะเป็น 110/70 นะครับ ทั้ง 2 ตัวนะ ส่วนยางหลังทั้ง 2 ตัวก็ 150/60 นะครับ เท่ากันนะ เท่ากัน ทีนี้ความยาวกว้างสูงของตัวรถเนี่ยนะครับ รู้สึกว่า Ninja 400 เนี่ย จะมีขนาดที่มากกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นความกว้างเนี่ยก็ ZX25R ก็จะกว้างกว่า เพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ เครื่องมันจะใหญ่กว่านะครับ Ninja 400 นะครับ มีขนาดความยาวอยู่ที่ 1,990 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มีความกว้างของตัวรถอยู่ที่ 710 มิลลิเมตรนะฮะ แล้วก็ความสูงเนี่ย จากตั้งแต่ล้อเลยจนถึงสุดนะฮะ ตรงสุดชิวเลยก็จะมีอยู่ที่ 1,150 มิลลิเมตรนะครับ ส่วน ZX25R นะครับ ความยาวของตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ 1,980 มิลลิเมตรนะครับ ก็สั้นกว่านะฮะ แต่ความกว้างเนี่ยจะกว้างกว่าจะอวบกว่าหน่อยนึงนะครับ ความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ 750 มิลลิเมตรนะฮะ แล้วก็ความสูงตัวรถนะครับ ZX25R เตี้ยกว่านะครับ อยู่ที่ 1,110 มิลลิเมตรเนาะ ก็เตี้ยกว่าก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ จริงๆมันก็แบบลู่ลมดีนะ aerodynamic ดีนะครับ แล้วก็รถ ZX25R เขาเป็นรถสปอร์ตเนาะ ก็จะเน้นแบบให้นั่งแบบโน้มๆนะครับ แน่นอนว่ามันก็อาจจะเตี้ยกว่านะครับ โป่งกว่านะฮะ แล้วก็สั้นกว่านิดเดียว สั้นกว่านิดเดียวนะครับ ทีนี้ความสูงเบาะนั่งนะครับ ไม่น่าเชื่อนะฮะ รถอีกคันนึงเนี่ยเป็น sport touring นะ อีกคันนึงเป็น sport replica นะครับ แต่มีขนาดความสูงเบาะนั่งเนี่ยเท่ากันเลยนะครับ อยู่ที่ 785 มิลลิเมตรนะครับ ผมเนี่ยได้ไปนั่งคล่อมนะฮะในงานมอเตอร์โชว์มาแล้วนะครับ บอกตามตรงว่า เจ้า ZX25R เนี่ย มันก็คือ Ninja 400 ที่โหลดหน้าลงอะครับ จริงๆมันนั่งแบบนั่งสบายมากนะครับ เมื่อเทียบกับ CBR 250 RR เนี่ย ผมมองว่า ZX25R นั่งง่ายกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับ Ninja นะ รู้สึกว่า Ninja ก็ยัง มีความแบบเงยๆอ่ะรถมันจะไม่ได้ก้มลงไปมากนะครับ แต่ว่า ต้องไปลองตัวจริงดู ต้องไปลองนั่งดูนะครับ แต่ผมมองว่า ขนาดเบาะมันเท่ากันนะครับ อยู่ที่องศาแฮนด์กับพักเท้าและทีนี้แต่ ดูรวมๆแล้วก็ต่างกันไม่มากขนาดนั้นนะครับ โอเค ระยะห่างฐานล้อนะครับ Ninja 400 นะครับ มีระยะห่างฐานล้อหน้าหลังเนี่ยอยู่ที่ 1,370 มิลลิเมตรนะครับ ส่วน ZX25R อยู่ที่ 1,380 มิลลิเมตรยาวกว่านะครับ เพราะว่าจะได้รองรับในการแบบ การยังไงอะการพุ่งตัวออกไปนะครับ การเข้าโค้งการ ใช้ความเร็วนะครับ รถยาวก็สามารถแบบใช้ความเร็วเยอะก็จะไม่ส่ายมากนะฮะ ทีนี้คันเร่งนะครับ คันเร่งเนี่ย Ninja 400 เป็นคันเร่งแบบสายเคเบิลนะครับ ส่วน ZX25R เป็นคันเร่งแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ ก็ออปชันด้านนี้ก็จะเหนือกว่านะครับ โหมดการขับขี่นะครับ Ninja 400 จะไม่มีมาให้นะครับ ก็คือจะปลดปล่อยแรงม้าได้สูงสุดไปเลยนะครับ ไม่มีการกัก ไม่มีการ เพิ่มอะไรมากมายนะครับ ก็คือมีเท่าไหร่ก็ขี่เท่านั้นนะครับ ส่วน ZX25R นะครับ จะมีโหมด Full และ Low ให้นะครับ Low ก็อาจจะเป็นการแบบว่า อาจจะไม่ได้ปรับตอนแรงม้าลงนะครับ แต่อาจจะเป็นว่าการหน่วงคันเร่งให้แบบว่าไม่บิดแล้วพุ่งจนเกินไปนะครับ ส่วน Full ก็มาเต็มนะครับ มีม้ากี่ตัว มี แรงบิดเท่าไหร่ก็มาหมดนะครับ ระบบ traction control นะฮะ Ninja 400 ไม่มีให้นะครับ ส่วน ZX25R จะมีให้ 4 ระดับ นั่นคือระดับ 1 2 3 แล้วก็ปิดไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าระบบช่วยในการขับขี่ Ninja ZX25R ได้เปรียบนะครับ ระบบเปลี่ยนเกียร์แบบ Quick Shifter นะครับ Ninja 400 ไม่มีให้นะฮะ ก็เป็นการเปลี่ยนเกียร์แบบปกติเลยนะครับ ก็ต้องกำคลัตช์ตั้งแต่เกียร์ 1 ยันเกียร์ 6 นะครับ ส่วน ZX25R นะครับ มี Quick Shifter ให้แบบขึ้นและลงนะครับ เกียร์ 1 กำคลัตช์นะฮะ เกียร์ว่างเนี่ยกำคลัตช์ตบปุ๊บเป็นเกียร์ 1 จากนั้นบิดไปเลยปื๊ดนะฮะ เกียร์ 2 เกียร์ 3 เกียร์ 4 เกียร์ 5 เกียร์ 6 ก็เปลี่ยนได้โดยไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ แต่ทีนี้ รถส่วนมากเนี่ยเขาจะเป็น shift up อย่างเดียวนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยให้ shift down มาด้วยนะครับ ก็คือจะตบจากเกียร์ 6 ลงมาถึงเกียร์ 1 ใช่ไหม คุณก็ตบได้เลยไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ เพราะว่าเขา ใส่มาให้เลยนะครับ โครงสร้างตัวถังครับ 2 คันนี้เนี่ยเป็นเฟรมถักเหมือนกันนะฮะ เป็นเฟรมถักเหมือนกันเลยนะครับ ระบบไฟส่องสว่างนะครับก็เป็น Full LED ทั้งคู่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Ninja 400 หรือ ZX25R นะครับ ก็แทบจะเรียกได้ว่ามันเหมือนจะใช้ตัวเดียวกันมาใส่เลยนะครับ หน้าจอแสดงผลอันนี้มันเหมือนเป็นเอกลักษณ์ของตัว ตระกูลนินจาไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นกึ่งอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะครับ ก็คือตัวเข็มวัดรอบเนี่ยจะเป็นอนาล็อกนะครับ ส่วนการบอกข้อมูลความเร็วบอกน้ำมันบอกอะไรต่างๆ เวลาจับธงจับทริปจะเป็นดิจิตอลนะครับ ทีนี้ระบบป้องกันการขโมยนะครับ Ninja 400 เนี่ยจะมีทั้งกุญแจธรรมดา แล้วก็มีแบบสูงสุดก็คือกุญแจแบบ keyless นะครับ อันนี้เฉพาะตัว High Grade Edition เท่านั้นนะครับ ก็คือไม่มีเบ้ากุญแจให้เสียบนะครับ เราพกตัวกุญแจ keyless ไว้ อยู่ที่ไหนก็ได้ให้มันใกล้ๆตัวรถนะครับ แล้วสามารถบิดสตาร์ทได้เลยนะครับ ส่วน ZX25R เนี่ยจะเป็นกุญแจแบบชิปนะครับ เป็นแบบมีฝังชิปนะฮะ ทีนี้ช่องเสียบชาร์จไฟนะครับ Ninja 400 จะมีให้แต่ว่าจะเป็นเฉพาะตัว High Grade Edition เท่านั้นนะครับ ส่วน ZX25R ก็ไม่มีให้ ก็รถแข่งมันก็คงไม่จำเป็นนะฮะ ทีนี้ท่อไอเสียนะครับ Ninja 400 จะออกทางด้านข้างนะฮะ ส่วน ZX25R เนี่ยจะออกทางด้านล่างนะครับ แต่ว่า ZX25R เนี่ยท่อจะหนักกว่า เพราะว่ามันจะมีตัวหม้อพักนะครับ เพราะว่าใช้รอบเครื่องยนต์ที่สูงนะฮะ ทีนี้หัวข้อสุดท้ายนะครับ เป็นหัวข้อที่หลายคนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันติดอะมันคาใจว่าเฮ้ยเอาอีกนิดนึงจะเอา ZX25R ดีไหมนะครับ หรือว่าจะเล่นแค่ Ninja 400 ดี หรือจะอะไรก็ว่าไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวสรุปให้ก่อนนะครับว่า Ninja 400 มีราคาไหนบ้างนะครับ Ninja 400 เนี่ยมีราคาเริ่มต้นนะที่ 214,000 บาทนะครับในตัว Standard นะฮะ แล้วก็ตัวต่อมาคือ 216,500 บาทในตัว KRT Edition นะครับ แล้วก็ตัวท็อปสุดนะครับก็คือตัว High Grade Edition นะมีราคาอยู่ที่ 226,800 บาท อันนี้เป็นราคาที่ตอนเปิดตัวใหม่ๆนะครับ เปิดตัวใหม่ๆเนาะ ตอนนี้อาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง หรือมี gift มีโปรโมชั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วน Ninja ZX25R นะครับ มีอยู่ราคาเดียวก็คือ 269,000 บาท เป็นตัว SE หรือตัว Special Edition นะครับ ที่มีโหมดต่างๆ มีระบบต่างๆ มาให้แล้วนะครับ ถ้าเทียบกันนะฮะกับตัว High Grade ของ Ninja 400 นะครับ ก็เราจะเห็นได้เลยว่าราคามันเนี่ย ก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะครับ แต่ก็มีบ้างนะครับ 40,000 นะ แตกต่างกัน 40,000 นะครับ ถามว่า 40,000 มันเยอะไหมมันก็เยอะนะครับ เพราะ 40,000 ก็เงินเหมือนกัน แต่ว่า 40,000 นะครับ สิ่งที่เราได้มา สิ่งที่เราได้จาก ZX25R เนี่ย ผมมองว่า 40,000 คือมันคุ้มมาก ไม่ว่าจะเป็นโช้คนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยการขับขี่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น feeling ตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นเสียง ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ของเครื่องนะครับ ผมมองว่า 40,000 เนี่ยค่อนข้างคุ้มนะฮะ อันนี้คลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดเปรียบเทียบกันแค่ 2 ตัวนะ ผมจะไม่พูดถึงตัวอื่น ไม่พูดถึง 650 หรือไม่พูดถึงอะไรที่เป็น 4 สูบอะไรนะครับ เทียบกันแค่ 2 ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ตัดสินใจอยู่เฮ้ยจะเพิ่มเงินเอาดีไหมนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูว่าออปชันต่างๆ สิ่งที่ได้ จากเงินที่ต้องเสียไป 40,000 นะครับหรือเงินที่ต้องเสียไปหลายหมื่นเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับแต่ผมมองว่าZX25R มันก็ได้ความหล่อความ เท่นะครับได้เสียงได้อะไรนะครับ ความเร็วปลายอาจจะ รู้สึกว่าเฮ้ยบางคนบอกเฮ้ยมัน Ninja ZX25R มันทำได้แค่187นะครับประมาณนั้นนะไม่เกิน190นะครับส่วน Ninja 400เนี่ยขับได้บางทีได้190 200ก็มีนะครับแต่ว่า นั่นแหละฮะความเร็วปลายมันไม่ได้ใช้ตลอดนะครับถามว่ามีไว้ ดีมีไว้เผื่อดีกว่าไม่พอดีไหมมันก็ดีครับแต่ว่านั่นแหละฮะการขับรถเร็วมันไม่ใช่เรื่องดีนะครับผมถนนบ้านเราก็รู้อยู่นะฮะมีทั้งหลุมมีทั้งบ่อมีทั้งรถตัดหน้ามีทั้งรถจอดอะไรนะครับ save ชีวิตตัวเองขี่เท่ๆดีกว่านะครับแล้วก็อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกด้วยนะฮะเห็นช่วงนี้เนี่ยคนขี่บิ๊กไบค์บางทีไม่ใส่หมวกกันน็อกก็มีนะครับแล้วก็ใช้ความเร็วด้วยนะฮะก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากให้ไปดูที่งานมอเตอร์โชว์ก่อนนะฮะอยากให้ไปลองนั่งดูอยากให้ไปลองจับลูบๆคลำๆดูนะครับ ทั้ง2คันเลยนะฮะแล้วจะตัดสินใจได้เองนะครับทีนี้เนี่ยศูนย์เนี่ยไม่รู้ว่าจะมีให้รถให้ลองหรือเปล่านะครับเพราะว่าอาจจะจองถล่มทลายนะครับแล้วก็ถึงกับรถขาดตลาดไปเลยก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆนะครับในการเปรียบเทียบกันระหว่าง2รุ่นนี้ย้ำนะครับว่าผมไม่ได้พูดถึงรุ่นอื่นเลยนะเปรียบเทียบแค่2คันนี้เท่านั้นนะครับไม่ต้องมาบอกว่าเอาคันนู้นคันนี้คันนั้นดีกว่านะครับเปรียบเทียบแค่2คันนี้จริงๆนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมโพลี่นะครับและ Bikertalk ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ